คนเราเวลาประสบเคราะห์ร้ายต่างๆ มักจะหาทางออกกันไม่เจอ ส่วนมาก ที่เห็นกันก็มักจะพากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร จากเทพเจ้าองค์นั้นเทวดาองค์นี้ บ้างก็ไปหาหมอดูหมอเดากัน หาวิธีแก้กรรมกันยกใหญ่ ไปโทษเหตุปัจจัยภายนอกว่าเป็นเพราะอะไร ภูตผีปีศาจบ้างละ เป็นเจ้ากรรมนายเวรบ้างละ อันที่จริงพระพุทธเจ้าทรงแสดง วิถีทางการดำเนินชีวิตไว้อย่างนี้นะว่า การที่คนเราคิดว่าความอับโชคมันเกิดจากเหตุปัจจัยภายนอกนั้นเป็นความคิดที่ผิด เพราะอันที่จริงแล้วมันเกิดมาจากจิตใจของตัวเองนี่เอง จึงเป็นการโง่เขลาที่เราจะไปคอยระแวดระวังแต่เหตุปัจจัยภายนอก โดยไม่คอย ระแวดระวังควบคุมจิตใจของตัวเอง ในสมัยก่อนมีประเพณีหนึ่งที่ว่า ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วต้องนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทิศต่างๆ ทั้งออกตกเหนือใต้ทั้งเบื้องล่างเบื้องบน แล้วก็อธิษฐานขอพรนะว่าอย่าให้เกิดเหตุร้ายในทิศเหล่านี้เลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอย่าได้มีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองเลยอะไรอย่างนี้ ในพระพุทธศาสนาของเราไม่ได้สอนเช่นนั้น แต่สอนให้เราแสดงคารวะต่อทิศแห่งความจริงทั้ง6ประการ และประพฤติชอบ ด้วยปัญญา แต่การที่เราจะพิทักษ์ไม่ให้ความชั่วร้ายเข้ามาจากทิศทั้ง6เราจะต้องละเว้นความชั่ว ละเว้นการกระทำที่ชั่ว4ประการ ละเว้นความคิดชั่วอีก4และ หลีกเลี่ยงอบายมุขทั้ง6ซึ่ง เป็นเหตุให้ต้องสูญเสียที่อยู่อาศัยและทรัพย์สิน ความประพฤติชั่ว4ก็คือการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดปด ส่วนความคิดชั่ว4ก็คือโลภะ โทสะ โมหะ และความกลัว อบายมุข6คือ การเสพสุรา การเที่ยวกลางคืน หลงระเริงในการร้องรำทำเพลง มั่วสุมในการพนัน คบมิตรชั่ว และความเกลียดคร้านการทำงาน การละเว้นความประพฤติชั่วสี่ คิดชั่วสี่และปิดอบายมุขหก แสดง คารวะต่อทิศหกซึ่งได้แก่ ทางทิศตะวันออกท่านก็หมายถึงบิดามารดากับบุตร ส่วนทิศใต้ หมายถึงครูบาอาจารย์กับศิษย์ ทิศตะวันตกก็หมายถึงสามีกับภรรยา ทิศเหนือหมายถึงมิตรสหาย ส่วนทิศเบื้องล่างก็หมายถึงบริวารคนรับใช้ ทิศเบื้องบน หมายถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ประการแรกคือข้อปฏิบัติของบิดามารดาและบุตรในทิศตะวันออก บุตรควรบำรุงบิดามารดาด้วยข้อปฏิบัติ5ประการดังนี้นะ คือเลี้ยงดูบิดามารดา ช่วยทำกิจการงานของบิดามารดา ดำรงรักษาวงศ์ตระกูลสืบทอดทรัพย์สินและมรดกของครอบครัว และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ในทางกลับกันบิดามารดาก็ควรอนุเคราะห์บุตรด้วยข้อพึงปฏิบัติ5ประการอีกเช่นกัน คือ ห้ามปรามไม่ให้ประพฤติชั่วส่งเสริมสนับสนุนให้ทำแต่ความดี ให้บุตรได้รับการศึกษาหาความรู้และความชำนาญ และหาคู่ครองที่เหมาะสมให้ มอบทรัพย์สมบัติให้ในโอกาสที่เหมาะสม ส่วนข้อถัดไป ก็คือข้อพึงปฏิบัติของครูบาอาจารย์กับศิษย์ ศิษย์ควรลุกต้อนรับเมื่ออาจารย์มาถึง เข้าพบอาจารย์เพื่อช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด ควรตั้งใจฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ไม่ละเลยในการปฏิบัติอาจารย์น้อมรับคำสั่งสอนด้วยความเคารพ ในทางกลับกันครูบาอาจารย์ก็ควรแนะนำสั่งสอนให้ศิษย์ประพฤติดีประพฤติชอบ สั่งสอนทุกสิ่งที่ตนเองได้เคยร่ำเรียนมาอย่างถูกต้อง เตรียมหาหนทางให้ศิษย์นั้นได้รับการยกย่องสรรเสริญตลอดได้รับประโยชน์และการยอมรับนับถือในทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ เมื่อเป็นเช่นนี้ครูบาอาจารย์กับศิษย์ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดำเนินชีวิต ไปได้อย่างมีความสุข ส่วนประการถัดไปคือข้อพึงปฏิบัติของสามีภรรยา ซึ่งอยู่ในทิศ ตะวันตก สามี ควรบำรุงเลี้ยงดูภรรยาด้วยความเคารพ สุภาพและซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตัวเอง มอบความเป็นใหญ่ในการตัดสินใจให้มอบของขวัญให้ ภรรยาก็ควรดูแล งานบ้านเป็นอย่างดี สงเคราะห์หมู่ญาติทั้งหลายด้วยความซื่อสัตย์ต่อสามี รักษาทรัพย์สมบัติ ของครอบครัว และทำกิจการงานของครอบครัวให้เป็นไปด้วยดี ข้อถัดไปคือ ข้อพึงปฏิบัติต่อมิตรที่อยู่ในทิศเหนือ คือการช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งที่มิตรขาดแคลน พูดจามีน้ำใจต่อกัน รักษาผลประโยชน์ของมิตร เห็นอกเห็นใจกันและกันอยู่เสมอ ปฏิบัติต่อกันด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ มิตรก็พึงเพียรพยายามปกป้องมิตรไม่ให้ตกไปสู่หนทางที่ผิด ช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของมิตรในยามที่มิตรประมาทพลาดพลั้ง รับฟังเรื่องกังวลใจเมื่อมิตรประสบกับปัญหา ยื่นมือเข้าช่วยเหลือในยามที่ทุกข์ยากลำบาก และช่วยเหลือสนับสนุนหมู่ญาติของมิตรเมื่อคราวจำเป็น ข้อถัดไปคือ ข้อควรปฏิบัติของนายจ้างและลูกจ้าง ผู้อยู่ในทิศเบื้องล่าง นายจ้างต้องปฏิบัติต่อลูกจ้าง ด้วยคือข้อพึงปฏิบัติ5ประการอย่างนี้ว่า ให้งานทำตามกำลังสมควรตามกำลังความสามารถของลูกจ้าง จัดหาอาหารการกินที่อยู่อาศัยที่ดี ให้ และให้ค่าตอบแทน ดูแลเอาใจใส่ให้อาหารการกินที่เลิศรส แล้วก็ให้หยุดพักผ่อนหย่อนใจตามโอกาสอันสมควร ในทางกลับกันลูกจ้างก็ควรปฏิบัติต่อนายจ้าง ด้วยข้อพึงปฏิบัติ ว่า ตื่นนอนก่อนนายจ้าง เข้านอนทีหลังนายจ้าง ต้องซื่อสัตย์ต่อนายจ้างตลอดเวลา เชี่ยวชาญในหน้าที่การงานของตนเอง ไม่ทำให้นายจ้างเสื่อมเสียชื่อเสียง ส่วนข้อถัดไปก็คือการ ข้อที่ควรปฏิบัติต่อพระสงฆ์ ผู้เทศนาสั่งสอนและ อยู่ในทิศเบื้องบน พึงปฏิบัติต่อพระสงฆ์ผู้เทศนาสั่งสอน ด้วยความเคารพ ทั้งทางกายวาจา พึงต้อนรับพระสงฆ์ด้วยความเต็มใจ ฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน พึงอุปถากบำรุงท่านเหล่านี้ การแสดงคารวะต่อทิศทั้งหก ไม่ใช่กระทำเพราะการหลีกเลี่ยง ภัยอันตรายจากภายนอกนะ แต่ทำเพื่อปกป้องตัวไม่ให้เกิดภัยอันตรายขึ้นภายในใจของตัวเอง คนเราควรรู้จักเลือกคบเพื่อน ให้ถูกว่าคนไหนควรคบคนไหนไม่ควรคบ คนที่ไม่ควรคบเป็นเพื่อน คือคนที่ถือตนว่าฉลาด พูดจาประจบสอพอสุรุ่ยสุร่าย คนที่ควรคบเป็นเพื่อนคือคนที่ช่วยเหลือเราทั้งในยาม ที่ลำบาก ยากจนให้คำแนะนำ ตักเตือนเห็นอกเห็นใจเพื่อนด้วยความจริงใจ มิตรแท้คือผู้ที่ตักเตือนเราไม่ให้หลงผิด เป็นห่วงเป็นใจเป็นห่วงเป็นใยเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง เมื่อประสบกับเคราะห์กรรม ก็คอยปลอบโยน ให้คลายทุกข์ให้ความช่วยเหลือ ด้วยความเต็มใจเมื่อถึงคราวจำเป็น รักษาความลับ ให้คำปรึกษาและชักจูงไปในทางที่ถูกต้องนั่นเอง การที่จะหามิตรแท้เช่นนี้ไม่ใช่ของหาง่ายนะ